สวัสดีคนดูทุกคนแล้วก็ลูกค้าทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะพามารีวิวระบบโหวตนะครับ เป็นระบบโหวตที่ผู้เล่นกับผู้เล่นสามารถโหวตกันเองได้นะครับ ว่าใครทำผิดเรื่องอะไรนะครับ โดยที่ไม่ต้องรอแอดมินมาอะไรประมาณนี้นะครับ อย่างแรกผมก็กด E เพื่อเปิด UI ขึ้นมานะครับ ปุ่มก็สามารถตั้งได้นะครับว่า ใช้ตัวอะไรในการกดปุ่ม หรือว่าจะ Export ไปหาตัว Quick Menu ก็ได้เหมือนกันนะครับ อย่างแรกพอเปิด UI ขึ้นมาก็จะขึ้นรายชื่อของผู้เล่นที่อยู่ในเซิร์ฟนะครับ แต่ว่าอันนี้ผม gen เอาไว้เพื่อ test นะครับ100 คน แล้วก็ในส่วนของรายชื่อ สมมุติว่าผมตั้งไว้ 50 เมตร ก็จะขึ้นแค่แบบคนที่อยู่ในระยะเท่านั้นนะครับ ในส่วนของรายชื่อ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น search นะครับ เอาไว้ค้นหาชื่อผู้เล่นนะครับ ก็จะประมาณนี้ แล้วพอเราเลือกผู้เล่นได้ว่าผู้เล่นคนนี้ทำความผิดอะไรก็คลิกที่ชื่อเขานะครับ ก็ จะมีกล่องข้อความขึ้นมานะครับ ให้เราเลือกเหตุผลนะครับว่าเขาทำอะไร อย่างแรกที่ผมเซตไว้ก็จะมีใช้โปรขับรถชนมั่วก่อกวนผู้เล่นคนอื่น นะครับ อันนี้ก็สามารถแบบว่าเพิ่มเซตได้นะครับใน config เพิ่มได้หมดเลยว่าจะมีข้อหาอะไรบ้างนะครับผม เดี๋ยวผม test ให้ดูสักคนหนึ่งสมมุติว่าผมโหวตผู้เล่นคนนี้เป็นก่อกวนผู้เล่นคนอื่นละกัน ปึ๊บ ตัวเลขข้างหลังก็จะอัปเดตนะครับเป็นเลข1เมื่อกี้0ใช่ไหมก็คือเราต้องเป้าหมายผู้เล่นคนเนี้ยต้องให้ถึงตอนนี้ผมตั้งไว้ทั้งหมด5โหวต พอถึง5โหวตปุ๊บเขาก็จะถึงในโหมดที่ว่าจะขึ้น UI ให้ผู้เล่นคนอื่นนะในระยะโหวตนะครับว่าเขาอะทำผิดจริงไหมประมาณนะครับเดี๋ยวผม ตอนนี้ผมเป็น ID 1เดี๋ยวผมลองโหวตตัวเองดู ก่อกวนผู้เล่นคนอื่นปุ๊บกด confirm ก็จะขึ้น UI ด้านขวานะครับว่าให้เรากด Y เพื่อกดใช่กด G เพื่อไม่ใช่นะครับก็สามารถตั้งปุ่มได้นะครับว่ากดใช่จะให้กดตัวอะไรกดไม่ใช่กดตัวอะไรนะครับสมมุติว่าตอนนี้ผมเป็นกด G ปุ๊บตัวเลขก็จะอัปเดตนะครับว่าไม่ใช่1โหวตละ ผู้เล่นคนอื่นก็สามารถที่จะร่วมกันโหวตได้นะครับถ้าเกิดว่าคะแนนฝั่งใช่เยอะกว่าผู้เล่นที่โดนโหวตก็จะโดนแบน นะครับหรือไม่ก็อาจจะโดนเตะออกจากเซิร์ฟสามารถตั้งได้นะครับว่าจะให้แบนหรือว่าโดนเตะออกจากเซิร์ฟนะครับ แล้วก็ผู้เล่นที่เราโหวตไปแล้วแล้วก็ไม่สามารถที่จะโหวตได้แล้วนะครับ ก็คือผู้เล่นคนเดิมไม่สามารถโหวตคนเดิมซ้ำได้นะแล้วก็มีจำนวนจำกัดในการโหวตนะครับต่อวันผมมีสิทธิ์ที่จะเลือกผู้เล่นนะก็คือเป้าหมายทั้งหมด5คนถ้าผมเลือกทั้งหมด5คนปึ๊บ พอครบ5คนปุ๊บ UI ก็จะเปลี่ยนเป็นสีเทาหมดเลยนะครับก็จะคลิกผู้เล่นคนไหนไม่ได้เลยนะครับผม แล้วก็ในส่วนของจำกัดในการโหวตเลือกเป้าหมายต่อวันก็สามารถตั้งได้นะครับว่าจะให้จำกัดไหมหรือว่าไม่ให้จำกัดนะครับสามารถเปิดเป็น true หรือ false หรือว่าตั้งจำนวนได้นะครับผมว่าผู้เล่น1คนสามารถเลือกเป้าหมายได้กี่คนต่อวัน นะครับ แล้วถ้าเราเลือกครบแล้วจำนวนต่อวันเราครบสิทธิ์ใช้แล้วก็พอเปิด UI มาก็จะมีแจ้งเตือนนะครับว่าเราได้ใช้สิทธิ์ของวันนี้ครบแล้วนะครับผมชื่อก็จะเป็นสีเทาหมดเลยเหมือนตอนที่เราเลือกครบแล้ว นะครับ แล้วก็ในการเลือกเป้าหมายผมขออธิบายอีกครั้งหนึ่งก็คือ ตัวเลขด้านหลังนี้ถ้าสมมุติว่าเราตั้งไว้5ใช่ไหมตัวโหวตด้านหลังนี้ก็ต้องเป็นเลข5นะครับต้องโหวตผู้เล่นคนอื่นก็ต้องร่วมกันโหวตด้วยว่าเลือกเป้าหมายว่าผู้เล่นคนเนี้ยต้องให้ถึง5 5โหวตถึงจะเริ่มการโหวตที่ว่ากด Y เอ้ยกดใช่หรือไม่ใช่นะครับผมตอนนี้อาจจะผมไปทดลองเรื่องแบนออกจากเซิร์ฟของผู้เล่นนะครับ เพื่อกด confirm เลือดเป็นเลื่อนเต็มระบบแล้วกันนะ confirm ปุ๊บผมกด Y ปุ๊บใช่ กด Y ปุ๊บก็จะขึ้นอัปเดตว่าใช่หนึ่งนะครับ แล้วก็รอเวลานะครับ พอครบเวลาถ้าเกิดใช่เยอะกว่าไม่ใช่ ผู้เล่นคนนี้ก็จะโดนแบนออกจากเซิร์ฟนะครับ โอเคพอโดนแบนก็จะบอกเหตุผลนะครับ ว่าโดนแบนเรื่องอะไรนะครับผม ถ้าผู้เล่นกลับเข้าเซิร์ฟมาใหม่นะครับ คนที่โดนแบนปุ๊บกด connect ก็จะขึ้นว่าคุณถูกแบนนะครับจากเซิร์ฟเวอร์เหตุผลเรื่องอะไรนะครับผมก็จะประมาณนี้เดี๋ยวต่อไปไปดู config นะครับ ในส่วนของ config นะครับ อย่างแรกเลยก็จะเป็นรายชื่อของผู้เล่นนะครับ สามารถตั้งได้นะครับ ว่าจะเป็นชื่อ roleplay ในเกม หรือว่าจะเป็นชื่อของ stream นะครับ สามารถตั้งได้ แล้วก็ในการโหวตใช่หรือไม่ใช่ตั้งเวลากี่วิ30วิหรือ60วิอะไรก็แล้วแต่ทางลูกค้าที่ซื้อไปนะครับผมแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นระยะของรายชื่อนะครับ ถ้าเปิดเป็น true ก็จะเห็นระยะของที่ผมอธิบายไปตอนแรกก็คือจะเห็นรายชื่อของผู้เล่นที่อยู่ในระยะเรา 50 เมตร ก็คือใช้คู่กับตัวนี้นะครับสองตัวนี้ ถ้าเกิดจะใช้งานก็เปิดเป็น true นะครับ แต่ถ้าทำเป็น false ก็จะเห็นทุกคนรายชื่อก็คือจะเห็นรายชื่อของทุกคนในเซิร์ฟเวอร์นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นในการเลือกเป้าหมายนะครับว่า รายชื่อของผู้เล่นคนนั้นต้องโดนเลือกกี่ครั้งถึงจะเริ่มโหวตใช่หรือไม่ใช่ ตอนนี้ผมตั้งไว้หนึ่งก็สามารถตั้งได้นะครับ ว่าจะให้ตั้งเท่าไหร่ว่าต้องโดนเลือกกี่ครั้งถึงจะเริ่มการโหวตใช่หรือไม่ใช่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าปุ่มนะครับ ปุ่มใช่กับไม่ใช่ก็เลือกปุ่มได้เลยนะครับ ว่าจะตั้งเป็นปุ่มไหนนะ อันนี้ก็จะเป็นแบนนะครับ ถ้าเกิดอยากให้แค่เตะผู้เล่นเฉยๆก็ตั้งเป็น false นะครับ อันนี้ก็จะเป็น limit ในการเลือกต่อวันนะครับ ถ้าเกิดปิดเป็น false เราก็จะเลือกเป้าหมายได้ไม่จำกัดนะครับ แต่ถ้าเปิดเป็น true ก็จะใช้คู่กับตัวนี้แต่ตอนนี้ผมตั้งเป็น1แต่ถ้าใช้ครบ1แล้ววันก็คือในภายใน1วัน ผู้เล่นก็จะเลือกเป้าหมายไม่ได้แล้วนะครับ ต่อคนหนึ่งคนหนึ่งคนหนึ่งสิทธิ์อ่ะประมาณนั้น อ่ะอันนี้ก็จะเป็นเหตุผลนะครับ เพิ่มได้เลย เพิ่มได้เรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นล้างข้อมูล SQL นะครับ ถ้าเปิดใช้งานก็เป็น true นะครับ แล้วก็นี่ก็จะเป็นเวลานะครับ ผมว่าจะให้ลบข้อมูล SQL เวลาไหนนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Discord Webhook นะครับผมก็เอาลิงก์ Webhook มาใส่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวต่อไปไปดู Webhook นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบของ Discord Webhook นะครับ ก็จะบอกรายละเอียดประมาณนี้นะครับ แล้วก็บอกเหตุผลว่าผู้เล่นคนนี้โดนแบนเรื่องอะไรนะครับ แล้วก็เป็นรวมผลคะแนนว่าผู้เล่นโดนโหวตใช่กี่คะแนนนะครับ แล้วก็ไม่ใช่กี่คะแนนนะครับ ผมก็จะประมาณนี้ครับ ก็สำหรับใครที่สนใจก็สามารถติดต่อผมในที่ Discord ZION SHOP ได้เลยนะครับผมลิงก์ Discord อยู่ใต้คลิปนะครับผมวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันครั้งหน้านะครับผมสวัสดีครับ